สินค้าแค่หนึ่งตัวทำยังไงให้ทำคอนเทนต์ได้เป็นร้อยคลิป เราเนี่ยทำคอนเทนต์มามากกว่า หนึ่งพัน คลิปแล้วนะ วันนี้เราจะมาแจกเทคนิคที่เราใช้เองนะคะ ใช้อยู่เป็นประจำเลย สินค้าหนึ่งตัวสำหรับเรานะ สามารถทำคอนเทนต์แตกออกมาได้เป็นร้อยร้อยคลิปเลย เทคนิคที่เราใช้ค่ะ คือจะเป็นเทคนิคคิดคำเปิด แล้วตามด้วยวัตถุประสงค์ คือเราจะคิดมาก่อนว่าคอนเทนต์เนี้ยทำไปแล้วคนดูได้อะไร แล้วคำเปิดนะคะ เราก็จะคิดมาเลยว่าคำเปิดนี้ต้องขึ้นต้นด้วยอะไร จะขึ้นต้นด้วยปัญหา ขึ้นต้นด้วยคำถาม เราก็จะคิดมาก่อน อ่ะ อย่างเช่นถ้าเป็นตัวนี้ละกัน ค้อนอเนกประสงค์ เราก็จะขึ้นต้นด้วยปัญหา ใครเคยไหมคะ พกค้อนใหญ่ๆ อุปกรณ์เยอะเนี่ย หนักกระเป๋าอีกต่างหากค่ะ แนะนำนี่ ค้อนมัลติฟังก์ชันค่ะ อันเล็กแค่นี้เอาใส่กระเป๋าง่ายมาก แล้วก็ดูแกะออกมา เป็นคีมได้อีกต่างหาก เป็นคีมไม่พอนะคะ มีตัวล็อกตัวอะไรให้เรียบร้อย แต่ถ้าใครจะขันน็อตนะ ปึ๊บ เนี่ยค่ะ มีหัวน็อตอยู่ในนี้ ประกอบเข้าไป สามารถขันน็อตได้อีก เป็นได้ทั้งค้อน ประแจ คีม ครบจบในตัวเดียวเลย คนดูจะได้อะไรจากคลิปนี้ คนดูก็จะได้รู้ว่ามันไม่จำเป็นจะต้องพกค้อนใหญ่ๆนะเว้ย พกแค่ค้อนอันนี้ก็สามารถใช้งานได้แบบอเนกประสงค์เลย คำเปิดของเรานะคะ แต่ละคำเนี่ยเราก็จะจดไว้ วันนี้จะถ่ายอันนี้ด้วยคำเปิด ห้า อัน เราก็จะสามารถถ่ายได้เลย แล้วก็ footage ตัวไหนที่เราเราอยากเก็บ เช่น footage การใช้งาน ใช้ทุบ ใช้ขัน หรือว่าใช้หนีบอะไร เราก็ไปถ่ายเพิ่มเติม แล้วก็ค่อยมาใส่วิดีโอซ้อนเอา อืม นี่แหละค่ะ ก็เป็นเทคนิคของเรานะคะ ส่วนใครนะที่แบบนึกคำเปิดไม่ออก ไม่รู้จะใช้คำเปิดอะไรดีนะคะ เราก็แนะนำ เรารวมคำเปิดทุกอย่างไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้ละของเรานะ จะเป็นไฟล์ดิจิตอลนะคะ ในนี้จะมีคำเปิดนะคะ เอาไว้ไปใช้ทำคอนเทนต์เนี่ยมากถึง เก้า บท และแต่ละบทจะมีคำเปิดอยู่ประมาณ ยี่สิบ คำ แต่ละคำเปิดนะคะ เราจะเขียน pattern ไว้ให้ แล้วก็จะบอกโครงสร้างในเนี้ยต้องพูดอะไรต่อ อย่างเช่น เบื่อไหมตัดหญ้าไม่ถึง ห้า นาทีกรรไกรก็ฝืดแล้ว แนะนำกรรไกรตัดแต่งกิ่งรุ่นนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะ เนี่ยเราก็จะเข้าแนะนำสินค้า และตัวนี้แก้ปัญหายังไง แล้วก็ปิดท้ายด้วยการบอกโปรโมชั่น บอกพิกัด ถ้าใครนะคะมีสินค้าที่บ้านอยู่นะ ก็สามารถเอาสินค้านั้นนะตัวเดียว แล้วก็ดูอีบุ๊กของเรานะคะ ไล่ดูไปเลย ใช้ทุกคำเปิดที่อยู่ในอีบุ๊กเนี้ยไปปรับใช้กับสินค้าของตัวเองได้เลย นี่แหละค่ะ เป็นเทคนิคของเรานะคะ ในการคิดคอนเทนต์ สินค้าแค่หนึ่งตัวสามารถทำได้หนึ่งร้อยคอนเทนต์ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะมาแจกคำเปิดนะ